อ้าวปวดท้องก็ลืมเนื้อแล้วเนี่ย โอ้โห กำลังใส่อารมณ์ มันเอกลักษณ์ อยากไกลแล้วแต่หัวใจผูกพัน อยากแก่นใจ ก็เพียง
น้องรักจริงเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะ รักพี่ เพราะคนชาย เศร้าหัวเจ้า ยอด ยัง
เขาคือมาสวยแท้
ทำทุกอย่างให้ลูกสุขเหมือนเขา เงินไม่พอพ่อไปกู้ ดอกเอา หวังให้เราพูด
สบาย ป่วย ไม่มวยมอง
ช่วยเลี้ยง จะผิด ไปบ้าง สั่งสอนหวังให้ลูก ชายได้หา
ล่วงเกินสิ่งใด อภัยให้ผม อยากจะเกียรติกันร่วมกันชื่นชม เข้าวัดอบรมกายวาจาใจ เชิญมาร่วมงาน
กับพี่กับน้องกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับอุปสมบทในครั้งนี้ เพราะว่านะครับบางครั้งนะครับอาหารการกินอาจสิบ่เพียงพอ หรือว่าการต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับอาจจะบ่ทั่วถึง ทางคณะเจ้าภาพนะครับ ทางคุณพ่อเจ้าภาพ ถึงแม้จะได้รับความเหน็ดเหนื่อยไปบ้างแต่ว่าก็ภูมิใจ เห็นพี่เห็นน้องเห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติพี่น้องนะครับ ดีใจนำ คุณพ่อนะครับ รองประธานสภาคุณพ่อสุขวัญ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกพระขันไส้สีขึ้นตัดเมาลี่เก้าเกตก่อนจะได้ทรงเพศบรรพชาเพิ่นจึงได้กล่าวพระคาถาวานะพุทธังศิรสานามามิดังนี้เป็นเข้าตราบต่อเท่าเข้าสู่นิพพานว่าเกสาโลมานาขาท่านตาตะโจตะโจท่านตาบวชแทนคุณบิดามารดาให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมีความสุขความเจริญต่อไปเอาพอมานี่ แม่วนทั้งคุณเด้อพี่น้องว่าวนวนวนคุณ แล้วไหนไป ว่างแค่ขันเด้อว่ามันเอาเงี้ยเงี้ยได้เท่านี้ ว่างแค่ขันดอกบัวเพิ่นนั่น ไม่บัวว่างได้ วนขวาวนมาวนมาวนมาวนขวาเข้าแถวไปตามนั้น ญาติพี่น้องเฒ่าแก่แม่คน คุณบิดามารดานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุด เฮาได้บวชแทนคุณพ่อคุณแม่ วกมาเวียนไป อยู่ร่วมกันไป
กันไกลเขาว่ากันไกล เอาคนถอดเกิบเนี่ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่บิณฑบาตบ่
ถอดรองเท้าได้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเพื่อให้เกียรติพ่อนาคนะครับเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ถอดรองเท้าเนี่ยเพื่อให้เกียรติพ่อนาคพี่น้องเพราะว่าต่อไปเราจะได้เป็นพระแล้วดิให้เกียรติกัน บ่เสียดอกคันเสียผมรับผิดชอบให้
21 มิถุนา ยาสัญจรแต่ที่บวชแม่
ขอให้พ่อนาคของเฮานะครับที่ได้เข้าสู่อุปสมบท ที่ได้เป็นพระในอนาคตสาธุเด้อนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ได้ถอดเกิบไปเด้อ ให้เกียรติพ่อนาคพี่น้อง ผู้ราชเข้าสู่อุปสมบท ให้เกียรติกันเด้อพี่น้อง ถ้าสังคมให้เกียรติกันพี่น้องเฮ็ดหยังก็สิเจริญก้าวหน้าเนาะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราได้ มันบ่ผู้ละพันก็ตีดอกเฒ่าผมว่า เพื่อลูกเพื่อหลานผมเฮ็ดได้ทั้งนั้น ดีใจนำนาคคำแพงเล่า อย่าน้ำตาไหลเด้อละนาคเอ้ย คุณพ่อคุณแม่นะครับ เพิ่นก็ได้หามาเลี้ยงเฮา เลี้ยงดูจุนเจือพี่น้อง จนนาคคำแพงใหญ่ นะครับ ขึ้นมา ถือว่า บ่แม่นธรรมดา เพื่อที่ได้เป็นคนก็ได้ พอเราเอามือฟักเลี้ยงลูกมานี่ โอ้ย สุดยอด มื้อนี้นาคคำแพงก็เลยมีความนะครับ ประสงค์ที่เข้าบวชนะครับ เพื่อทดแทนบุญคุณ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็เห็นผ้าเหลืองนะครับ ก็จะได้มีแต่ความสุขพี่น้อง เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเด้อ หมั่นท่องหนังสือดีนาคเด้อ บ่แม่นไปกินข้าวสุกเสียข้าวสารคนนี้ มันต้อง เข้าไปแล้วต้องท่องหนังสือให้ได้ เอาเปิดเพลงคุณพ่อให้นะ คุณพ่อคุณแม่ เพลงนี้ เพลงนี้ดีเจเพิ่นมอบให้นะพ่อนาคเด้อ
จังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามาย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นแต่ลูกแม่ตี บ่เข้าท่า เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่ต้องฟัง หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันชั่วคักลืมแล บ่ปัญหาคนเดิม สิเป็นคนดีละนะอีแม่ สิตั้งใจลบแผล สิกลบบาดแผล สิบ่ให้แม่เสียใจ ขอสัญ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาให้พรพี่น้อง น้ำตาไหล มันไหลออกมาแบบบ่ได้ตั้งใจนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจนะครับ ครับ ขอให้นาคคำแพงนะครับ เป็นคนดีของพ่อของแม่ เป็นคนดีของสังคมตลอดไปเด้อนะครับ นาคคำแพงก็ได้ เพลงวันหนึ่งดีเจเราก็เปิดให้ โอ้ เรารู้ใจนาคคำแพงนี่พี่น้อง ดีเจก็ได้ บ่แม่นธรรมดา เอา แล้วนาคคำแพงก็มอบให้พ่อกับแม่นะครับ ตลอดถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอานะครับ ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ เพลงที่ผ่านไปนะครับ นี่นะ ก็รู้คุณนะครับ เกิดมารู้คุณบิดรมารดานะครับ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ พี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ ของเยาวชนเฮานะครับ เพราะว่านาคคำแพงเฮานี่ ป้าด เมื่อยแฮงพี่น้องนะครับ บ่เคยเห็นที่จักเทื่อ แต่ผมไปงานมาก็ได้นะครับ เห็นนาคคำแพงนะครับ เฮ็ดทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในกินจังซี่ก็ย้านพี่ย้านน้องบ่ได้อยู่บ่ได้กินเนาะ เราก็พี่น้องอ้ายน้องมาก็หามาอยู่มากินซอยนะครับ อยากให้อยู่ได้กิน ให้มีความสุข เมื่อเวลามาถึงบ้านถึงเรือนนะครับ ของนาคคำแพงเดี๋ยวเชิญเด้อครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ช่วงนี้กำลังปลงผมนาคอยู่ ขอกราบเรียนเชิญ ผู้ใดบ่ทันได้มาปลงผมก็ขอกราบเรียนเชิญเด้อ สำหรับบ้านใกล้ชิดติดกันก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ มาร่วมปลงผมนาคในครั้งนี้
คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินร่วง แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทางปวง คงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมาง แม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแทนบ้าง เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกอย่าง เป็นแบบอย่างกันมา น่าแปลกใจ แม่อดอยากปาก
อาจารย์ต้องทำงานครับ
แม่ยัง
ขอบคุณครับ
แม่เป็นเหมือนแม่
คุณพ่อเกียรติผู้ความแล้วมันจะได้ทราบ
เมื่อเติบโต
ครับ ครับ กินข้าวไป
บางคนแยกหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ฉัน จะชั่วดี ก็ยังมีชื่อว่าแม่ แม่นิรันดร์ เมื่อจะรู้ว่าแม่นั้น จะไม่คิดว่ามีลูกถูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นคงเปลี่ยนเวียนหมุนไป นะคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร
ครับขอกราบเรียนเชิญครับแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพนะครับเด้อ เอามาร่วมอุปสมบทนาค เรียนเชิญ เรียนเชิญ ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ นาคคำแพงมีแต่น้ำตาพี่น้องเอ้ย นี่แหละความภาคภูมิใจนะครับเนาะ เกิดมาได้บวชนี่ลูกผู้ชายเฮานี่สุดยอดแล้วในชีวิต ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ให้กับวงศ์ตระกูลของเจ้าของพร้อม คุณพ่อคุณแม่นะครับ เพิ่นก็ได้หามาเลี้ยงเฮา เลี้ยงดูจุนเจือพี่น้อง จนนาคคำแพงใหญ่ เพื่อที่ได้เป็นคนก็ได้ พอเราเพิ่นฟังเลี้ยงลูกมา มื้อนี้นาคคำแพงก็เลยมีความนะครับ ประสงค์ที่เข้าบวชนะครับ เพื่อทดแทนบุญคุณ